ไอ้ปัจจัยที่เบิกมานี่ก็ว่าจะไปทำบุญ วันเกิด แล้วก็จะแจกเด็กเด็กแจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียน แล้วก็นิมนต์พระมาสวดมนต์อะไรต่ออะไรมันใช้เยอะ
ความคืบหน้ากรณีทรัพย์สินเจ้าอาวาสวัดม่วงทั้งเงิน สิบ ล้านและทองคำแท่งหนัก สองร้อยห้าสิบ บาทสูญหายไปค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจสอบสวนกลางได้เข้ามาประสานข้อมูล ซึ่งเป็นการตรวจสอบตามขั้นตอน เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าเจ้าอาวาสมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเงิน สิบ ล้านเบิกจากบัญชีเงินฝากส่วนตัวจริงๆ แต่เส้นทางการเงินก่อนจะเข้ามายังบัญชีส่วนตัวนั้นเป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดประพฤติมิชอบจะรับไปตรวจสอบต่อไป โดยหลังรับแจ้งความเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา สน.เพชรเกษมก็มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำพอสมควรแล้ว เมื่อนำมาประมวลรวมกับพยานหลักฐานต่างๆ ก็มีแนวโน้มว่าทรัพย์สินดังกล่าวน่าจะสูญหายไปจริง ซึ่งทางเจ้าอาวาสเองก็ให้การกับตำรวจยอมรับว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของตนเองที่วางทรัพย์สินไว้ในกุฏิโดยไม่มีการป้องกัน เพราะไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาเอาไปสอดคล้องกับตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบในกุฏิก็พบว่าเจ้าอาวาสจะวางซองเงินต่างๆที่ญาติโยมนำมาถวายกองไว้ในกุฏิแบบเปิดเผยเจ้าอาวาสยังให้การด้วยว่าปกติจะนำเงินที่ญาติโยมนำมาถวายโดยการนำเข้าบัญชีเงินฝากส่วนตัว ซึ่งเนื่องจากท่านบวชมานานหลายสิบปีจึงมีลูกศิษย์จำนวนมากที่ศรัทธานำปัจจัยมาถวายส่วนตัวแยกกับที่บริจาคเข้าวัดและการที่ท่านไปเบิกเงินออกมาครั้งนี้ก็เพราะมีคนสนิทแนะนำว่าถ้าเก็บไว้เฉยๆจะไม่งอกเงยให้ไปเบิกมาลงทุนซื้อทองคำเพื่อเก็งกำไรหากนำไปขายได้ดอกผลงอกเงยก็จะได้นำเงินส่วนนั้นไปใช้จ่ายในการบูรณะวัดท่านจึงไปเบิกมาเก็บไว้เพื่อเตรียมจะไปซื้อทองคำโดยเก็บรวมกับทองคำแท่งที่ซื้อมาก่อนหน้าทั้งนี้ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่คนในซึ่งเป็นคนสนิทเข้านอกออกในกุฏิและรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าอาวาสเป็นอย่างดี ต่อมาทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เดินทางเข้ามาตรวจสอบที่วัดม่วงแขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานครโดยปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นตอบเพียงว่าการเดินทางมาตรวจสอบข้อมูลการเงินของวัดหลังปรากฏข่าวออกไปขณะที่ทีมข่าวได้สัมภาษณ์พระราชวัชรพัฒนาธรเจ้าวาดวัดม่วงเปิดเผยว่าเงินที่หายไปเป็นปัจจัยที่เบิกมาเพื่อเตรียมนำมาทำบุญวันเกิดโดยจะนำเงินส่วนนี้ไปแจกให้กับเด็กนักเรียนนำไปนิมนต์พระมาทำบุญรวมถึงจะนำบางส่วนไปใช้ในการก่อสร้างเจดีย์โดยวันที่ไปเบิกเงินที่ธนาคารได้เดินทางไปกับคนสนิทสองคนและเบิกเงินจำนวนสิบล้านบาทหลังจากนั้นก็เดินทางกลับและนำปัจจัยใส่กระเป๋าวางไว้ใต้โต๊ะในกุฏิของตัวเองเนื่องจากภายในเซฟมีการเก็บเงินของวัดไว้จึงไม่ต้องการนำไปรวมโดยที่ตัวเองก็รู้ที่เก็บเพียงคนเดียวยืนยันมีการแยกบัญชีระหว่างเงินส่วนตัวและเงินของวัดในส่วนของวัดจะมีกรรมการและไวยาวัจกรดูแล แต่เงินของตัวเองซึ่งเก็บมากว่า สี่สิบ ปี และมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ตัวเองได้มีการเปิดบัญชีส่วนตัวเป็นชื่อของตัวเอง
ไอ้ปัจจัยที่เบิกมานี่ก็ว่าจะไปทำบุญ วันเกิดแล้วก็จะแจกเด็กเด็กแจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียน แล้วก็นิมนต์พระมาสวดมนต์อะไรต่ออะไรนี่มันใช้เยอะโอ้ยไปกับลูกศิษย์
ไปกี่คนครับวันนั้น
ไปไปทั้งหมดกี่คน
คนขับรถกับไอเบียร์สองคน
ครับเบิกเงินมาเท่าไหร่ครับวันนั้นพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
สิบล้าน
ครับ เสร็จเสร็จแล้วไปไหนต่อยังไงฮะ
ก็กลับวัดกับกุฏิ
ครับ
แล้วก็เอา ปัจจัยที่ใส่กระเป๋ามาน่ะ
ครับ
เอาไปเสิร์ฟไว้ใต้โต๊ะแล้วก็เอาผ้าคลุมคลุมคลุม
ใต้โต๊ะภายในกุฏิ
วางไว้ข้างนั่นน่ะในกุฏิที่อยู่นั่นน่ะที่นอนนั่นน่ะ
ครับ ทำไมเราทำไมเราถึงไม่เอาเข้าเซฟหรือยังไงฮะ
เซฟมันเต็มหมด
ครับ
เซฟมีแต่ของวัด
อ๋อ
ของเราเลยไม่มีที่ไว้เลยแยกแน่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแยกยังไงเป็นส่วนตัวไหนเป็นของวัดเป็นของส่วนตัว
ก็บัญชีก็มีชื่อฉัน
ครับ
บัญชีวัดก็มีชื่อวัดมีกรรมการมีไวยาวัจกรดูแลทั้งหมดต้องประทับตาวัดถึงเบิกแล้วเบิกแต่ละครั้ง
ครับ ครับ อืม
จะต้อง ไปกับไวยาวัจกร
อันนั้นคือกรณีเงินวัดบริจาคแต่เงินส่วนตัวของหลวงพ่อที่เขาถวายเนี่ยถวายเป็นส่วนตัวเลยว่าหรือไง
เงินวัด ส่วนตัวก็ไม่ใช่เก็บมาสี่สิบปี
อืม สี่สิบปีประมาณเท่าไหร่มีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่หลวงพ่อ
ก็เหลือแค่นั้นหมดแล้วมั้งเหลือไม่กี่ตังค์แล้ว
เท่าไหร่ครับทั้งหมด ตัวเลขกลมๆเลย
สิบยี่ยี่สิบประมาณยี่สิบได้มั้งเนี่ย
อืมยี่สิบล้าน
ไม่เคยรู้เลยมันเท่าไหร่เนี่ย
แล้วเราเบิกมากี่ครั้งแล้วครับหลวงพ่อ
ครั้งละสิบมาคราวก่อนนี้แล้วก็
ครั้ง ครั้งก่อนเบิกมาเท่าไหร่ฮะ
จะเอาไว้สำหรับเททองหล่อพระ
ครับ
นี่พระเจดีย์เสร็จจะต้องเททองเททองคำ
ครับ
ส่วนกรณีมีการใช้กระดาษไปปิดบังหน้ากล้องวงจรปิดนั้น เจ้าอาวาสวัดม่วงยืนยันว่าตัวเองได้นำไปปิดจริง เพราะกังวลว่าจะมีภาพที่ไม่เหมาะสม ขณะที่ตัวเองกำลังเปลี่ยนจีวรเผยแพร่ออกไป และตัวเองจะเอากระดาษออกก็ต่อเมื่อมีการเดินทางไปต่างประเทศ เจ้าอาวาสวัดม่วงกล่าวต่ออีกว่าเงินทั้งหมด สิบ ล้านบาทและทองคำจำนวน สามร้อย บาทที่หายไป โดยก่อนหน้านี้ทองคำจำนวน ห้าสิบ บาทหายไปตนก็ไม่ได้แจ้งความ เพราะเกรงว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้
ในห้องนอนจะปวดให้เขาเห็นโป๊ทำไมล่ะอ้าวแล้วถ้าคือเราทำนอนไม่ดี มันไม่ใช่แก้ผ้ามัน แล้วบางทีมันขาดสติ มันน่าเกลียด ฉันจะเปิดแต่เมื่อไปต่างประเทศ แล้วก็ช่างมันไม่ได้แจ้งความอะไรแล้ว
อ่ะอ่ะคือคืออย่างนี้ไหมหลวงพ่อคือ
ทำไมถึงเราไม่แจ้ง
ขี้เกียจ
คือคือทีแรกเนี่ยหลวงพ่อ
ครั้งแรกนะฮะ
ครั้งนี้ก็ว่าจะไม่แจ้งด้วย
ไม่ละครั้งแรกทำไมถึงไม่แจ้งหลวงพ่อ
ก็ไม่รู้ใครทำเรายังหาไม่เจอกันไม่รู้ว่าที่ไหน
ครั้งแรกคือหามารอบหนึ่งแล้วนานเนี่ยครับ
หา หลายเดือนแล้วล่ะ
หลายเดือนแล้ว
หาก็หาไม่เจอมันไปไหนวะไม่อยากเป็นข่าวอย่างนี้เนี่ยแจ้งแล้วเป็นวุ่นวายอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
ฉันยอมเสียเงินดีกว่าเสียชื่อเสียงเสียอะไรแบบ
อืม
ชื่อเสียงศึกษา
แต่
สะสมมาห้าสิบหกปีเนี่ยจะ
แต่
แย่แค่นี้เนี่ยเขาทำชั่วแล้วสิ
เขาให้เขาเขา
ทำชั่วหลายอย่างเลยฉันก็เลย
เขากล่าวหาพ่อ
ตัดชื่อออก
อยากจะชี้แจงแย้ง
ครับ อยาก
เขา
ไหมครับ
จะชี้แจงไหม
เขาก็เลยโกรธเรา
ครับ
เมื่อเขาโกรธเรา เขาบอกเขารอมาหลายสิบปีพลาดมาอะไรเขาก็หาเรื่องเราเรื่องที่เรื่องทั้งหลายที่เขาพูดไปเนี่ยเมคอัพหมดเลย
อืม อืม เขาโกรธเขาโกรธหลวงพ่อเรื่องเขาโกรธหลวงพ่อเรื่องอะไร
มีอะไรที่ไม่จริงบ้างมีอะไรไม่จริงบ้างครับ
ทุกอย่างเลย
เช่นเช่นอะไรบ้างครับ
เช่นกล้องวงจรปิดตั้งติดไม่เปิดหาพ่อมึงเลยด่าพ่อเราด้วย
อืม
เอาคุณดูสัมภาษณ์เลยคุณอ่านเมื่อวานช่องเมื่อคืนให้ดูช่องขาช่องแปด ทุกอย่างไม่จริงเลยไปโถ
เขาโกรธหลวงพ่อเพื่อเพราะอะไร
ฮะ
เขาโกรธหลวงพ่อเพราะอะไรเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เราตัดชื่อเขาออกไง
เออมันมีประเด็นอะไรกันมาก่อนครับ
ก็มันทำชั่วไง
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.เพชรเกษมสองนายก็ได้ขอเข้าพบเพื่อพูดคุยกับทางเจ้าอาวาสวัดม่วงนะคะเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินที่สูญหายโดยใช้เวลาพูดคุยประมาณครึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวสั้นๆบอกว่าได้มีการขออนุญาตเข้าไปพูดคุยถึงสภาพจิตใจของท่านแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเชิงลึกในเรื่องคดีอย่างชัดเจนเนื่องจากเจ้าอาวาสมีอาการเครียดและอ่อนล้ามากเนื่องจากเงินหลายสิบล้านบาทหายไปและยังไม่ทราบว่าจะได้คืนหรือไม่ประกอบกับท่านมีโรคประจำตัวเป็นความดันสูงทำให้อาการกำเริบจึงขอเวลาพักผ่อนและยังไม่พร้อมจะพบและพูดคุยกับใคร